สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี แน่ <laughs> ป้าขาจิพาไปเก็บหมากราสเบอร์รี่ บ่รู้ สิมีบ่ ค่ะ ค่ะจิพามาเบิ่งหมากเชอร์รี่ ตอนที่มันเป็นดอกคือตอนตอนนี้มันเป็นหมากแล้วเด้อเบิ่งเบิ่ง ค่ะ มื้อนี้ลมพัดแรงจักหน่อย นี่ค่ะ สงสัยเปรี้ยวนกบ่กินถ้าหวานนี่นกสิมักคักเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หายฝรั่งไปแล้ว ขายาวย่างเร็วคัก <laughs> ขาสั่นเจ้านะมันสั่น How you feel?
Okay.
Okay.
Maybe you.
ไปที่อยู่ <laughs> แถวๆนี่แหละอาจจะมีบักราสเบอร์รี่ก็ ถ้ามันสิมีบักราสเบอร์รี่ก็อยู่แถวนี้แหละ โอ้
Yeah. You're done, look. All gone.
โอ้
We can't get to them anyway.
บ่เหลือแล้วพี่น้องมันสุกแต่ดนแล้ว จนแห้งหมดแล้วน่ะเห็นบ่น่ะ แห้งหมดแล้วพู้นข้างในพู้น เข้าไปบ่ได้อีก มันสุกแต่ดนแล้ว เหลือแต่บักแบล็คเบอร์รี่กำลังสิเป็น บักราสเบอร์รี่จนแห้งแล้ว แล้วนี่ก็ต้นพลัมค่ะนี่เห็นบ่เห็นหน่วยมันบ่นี่ ต้นพลัม กำลังเป็นหน่วย Hello Can you say anything Thai word? <laughs> สำบายดีบ่
You.
โอ้ <laughs> What you looking for today?
Raspberries and blackberries.
ฝรั่งว่าสิเบิ่งบักราสเบอร์รี่กับแบล็คเบอร์รี่ครับ แนวแบล็คเบอร์รี่
Magnet.
ฮะ
Magnet.
<laughs> Say again.
Magnet.
มักนัด What mean มักนัด I don't know. Explain.
Pineapple.
โอ้ pineapple. <laughs>
I don't think we've got a very good chance of finding it here.
Feel แข็งบ่
Hard. Soft, soft and right.
ว้ายว้าย no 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 เห็นบ่คะนี่
Pinky.
เห็นบ่นี่พ่อแม่พี่น้องนี่หมากแบล็คเบอร์รี่นี่กำลังเป็นหมากอยู่นี่นี่
Yeah. Watch your back.
ได้อีหยังบ่
Bo, bo.
<laughs> บ่ได้อีหยังบ่ลังก็บ่มีหยังฮ้อนบ่ฮ้อนฮ้อน
One, one.
แถวทางนี้ที่เขาปั่นจักรยานกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้คนก็สิย่างหลายแหน่จักหน่อย เพราะอากาศมันดีค่ะพากันย่างไปบ่ได้อะไรเลยราสเบอร์รี่ก็สุกก่อนแล้วแห้งแล้ว ไปเก็บบักแอปเปิลอยู่สวนแล้วเนาะ กินเปรี้ยวๆปากนี่ You want to eat บักนัด
Today.
อือฮึกินบ่บักนัด
Not sure.
How you know บักนัด
Eat in Mukdahan.
โอ้
Sep, sep.
<laughs> ตอนไปบ้านนะคะก็แวะซื้อบักนัดอยู่ข้างทางเนาะอ้ายได้กินอ้ายก็ติดใจว่าซั่นแซ่บอ้ายว่าบักนัดโอ้แซ่บๆพุ่นน่ะ <laughs> แดดร้อนก็ลมแรงพร้อมค่ะ What you do there? <laughs> บักนัด What eat บักนัด <laughs> กินนำแหน่ฝรั่งฮ้อนค่ะเมื่อกี้ไปย่างมาฮ้อนแซ่บแซ่บบ่แซ่บบ่
Sep, sep.
พากันฮ้อนค่ะ <laughs> กินไอศกรีมว่าแม่นเด็กน้อย กินไอติมสุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้า ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ